สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาอีกแล้วค่ะ แม่ส้มสี UK ค่ะ มีอะไรมานำเสนอเอ่ย มาเลยค่ะ มาดูกัน พามาดูดอกไม้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ทนแดด ทนฝน ทนหนาว ทนต่อหิมะ
เห็นแสงแดดค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นแสงแดด แล้วก็ตกใจค่ะ ตกใจตื่นเต้นใหญ่เลย จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะคะ แต่ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ถ่ายบริเวณรอบๆบ้านนั่นแหละค่ะ ออกมาหน้าบ้าน แล้วก็มาดูรถค่ะ มาดูรถ มาดูเสียงนกเสียงกา แล้วก็เข้าบ้านเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหนาวค่ะ เพื่อนๆเห็นพระจันทร์ไหมคะ หรือว่า the moon ที่อังกฤษไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ คือจะมองเห็นแบบว่าตลอดทั้งวันเลยนะคะ คือไม่ตกนะคะ ขนาดไม่ใช่ตอนกลางคืนเราก็ยังเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ
โอ้ย มีหยังให้เบิ่งพี่น้อง น้ำแข็งเกาะหน้ารถ จะไปเฮ็ดงาน ออกมาสาย ลืมว่ามื้อนี้ ไอสิ ลืมว่ามื้อนี้มันน้ำแข็งเกาะหน้ารถ ต้องมาขูดน้ำแข็งออกก่อนตัวบัดนี้ เอาน้ำเทใส่เลยวิธีง่ายๆ <laughs> เสียเวลามาขูดอีก เขาต้องขูดออก แต่เขาแนมบ่เห็นนี่ มันติดกระจกแนมบ่เห็นเลย น้ำแข็งบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ หนาวหนาว ออกไป เย็นเลยล่ะ เฮ็ดงานสายอีกแล้วมื้อนี้ เป็นไงเนาะพี่น้องเฮา สบายดีบ่คะทางพุ้น ทางนี้สบายดีจ้า เรียบร้อย น้ำแข็งนะนี่ น้ำแข็ง เอ้ย ให้พวกเจ้าเบิ่งทางหลัง ทางหลังก็มีน้ำแข็งด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ Thanks for watching everyone. Hope you have a great day. See you again soon. Bye นะ.